สวัสดีครับ ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับหมอเอก ซึ่งในช่วงโควิดแบบนี้เราก็จะมาเจอกันในรูปแบบออนไลน์แบบนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เช่นเคยครับ ผมก็จะไปเอางานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพสัตว์น้ำมา สรุปให้ทุกท่านฟังนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การใช้วิตามินซีแล้วก็ประโยชน์วิตามินซีต่อการส่งเสริมสุขภาพสัตว์น้ำนั่นเองนะครับ โดยเจ้าวิตามินซีเราคงคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นสารประกอบอินทรีย์ที่อยู่ในผลไม้ทั่วๆไป นะครับที่เราขาดไม่ได้เช่นกันนะครับวิตามินซีหรือว่าเจ้า ascorbic acid เนี่ย สัตว์น้ำก็มีความต้องการเช่นกัน เพราะเขาไม่สามารถสร้างวิตามินซีเองได้นะครับ ต้องได้รับจากการกินเท่านั้น ซึ่ง เจ้าวิตามินซีนะครับ ก็มันเป็น สารอินทรีย์นะครับ ช่วยนะครับช่วยในช่วยในกระบวนการทางชีวเคมีของ ร่างกายในหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งทำให้ร่างกายทำงานได้อย่างปกตินั่นเองนะครับ ซึ่ง ถ้าจะสรุปจากงานวิจัยนะครับ ประโยชน์ต่อวิตามินสัตว์น้ำเนี่ยเขาก็จะพูดในแง่ของ การเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ สารที่ช่วยปรับสมดุล ของระบบภูมิคุ้มกันนะครับ แล้วก็สารที่ช่วยเสริมการทำงานของสารอื่นๆ เช่น มีรายงานวิตามินซีช่วยในการ ดูดซึมของธาตุเหล็กนะครับ ในสัตว์น้ำบางชนิด ป้องกันภาวะโลหิตจางนั่นเองนะครับ หรือว่าการทำงานร่วมกันระหว่างวิตามินซีและวิตามินอีที่จะช่วยต้านอนุมูลอิสระนั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในสัตว์น้ำแต่ละชนิดเนี่ย มีความต้องการปริมาณวิตามินซีเนี่ยไม่ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราทำงานกับสัตว์น้ำชนิดไหนเราก็ควรจะไปดูนะครับว่า เขาต้องการปริมาณวิตามินซีมากน้อยแค่ไหนนั่นเอง นะครับ วิตามินซีเนี่ยมันเป็นกรดอินทรีย์เป็นสารอินทรีย์ทั่วไปธรรมดาเนี่ยแน่นอนนะครับข้อจำกัดของเขาก็คือเขามีความไวต่อแสง และความร้อนนะครับ ถ้าโดนแสงหรือมันร้อนหน่อยเนี่ยก็จะเกิดการเสียสภาพ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ย product หรือผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างที่เป็นวิตามินซีเขาจะเปลี่ยนเขาจะไม่ใช้วิตามินซี ในรูป ดั้งเดิมนะครับ จะมีการปรับเป็นวิตามินซีในรูป เกลือนะครับ ใส่เกลือฟอสเฟตลงไปเพิ่มความคงทนมากขึ้น ซึ่งเวลาเราอ่านนะครับข้างซองบางทีเอ๊ะมันไม่ใช่ ascorbic acid แบบตรงๆเลย บางทีจะเป็นในรูป ascorbic monophosphate อย่างนี้เป็นต้น ก็คือมันเป็นการ ปรับนะครับ ปรับโครงสร้างวิตามินซีให้อยู่ในรูปที่คงทนมากขึ้นนะครับ ทีนี้ประโยชน์ต่อสัตว์น้ำมีอะไรบ้าง ขอสรุปเป็นข้อๆดังนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ มีงานวิจัยที่ บ่งชี้ว่าการให้วิตามินซีในพ่อแม่พันธุ์นะครับ ช่วยเพิ่มผลผลิต เพิ่มให้ลูกพันธุ์ให้มีคุณภาพ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางนักวิจัยเขาก็สรุปว่าแน่นอนเมื่อพ่อแม่พันธุ์ได้รับอาหารที่ดีนะครับ มีสารอาหารครบถ้วนร่างกายแข็งแรงก็ย่อม ให้ลูกพันธุ์ที่ดีนั่นเองนะครับ แล้วก็เจ้าวิตามินซีนะครับจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้อาหารและการเจริญเติบโตอันนี้เป็นผลมาจาก เจ้าวิตามินซีที่ไปเสริมการทำงานของร่างกายนั่นเองก็คือเป็นส่วนประกอบในเช่นในกระบวนการย่อยโปรตีนเนี่ยอาจจะต้องมีวิตามินซีเข้าไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับสัตว์ก็จะใช้อาหารได้ดีมากขึ้นเราเมื่อสัตว์ใช้อาหารได้ดีมากขึ้นเขาก็จะโตได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับและที่สำคัญเลยอีกอันนึงก็คือวิตามินซีเนี่ยมีมีการวิจัยมากมายที่พิสูจน์แล้วว่าเจ้าวิตามินซีกระตุ้นนะครับ การทำงานของภูมิคุ้มกันแบบไม่จำเพาะ นะครับทั้งในคนและในสัตว์ แน่นอนซึ่งภูมิคุ้มกันแบบไม่จำเพาะเนี่ยในสัตว์น้ำเนี่ยใช้กันเยอะมากนะครับร่างกายเขาจะต้องเจอกับเชื้อนะครับตลอดเวลาที่จะเขาอยู่ในสิ่งแวดล้อมถูกไหมครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะชัดๆเลยว่าเวลาคนเราเป็นหวัด ใช่ไหมครับก็จะมีการแนะนำให้กินวิตามินซีนั่นเองนะครับก็เหมือนไปช่วย ในการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะครับให้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง ก็จะมีงานวิจัยที่บอกว่าการให้วิตามินซีเนี่ยช่วยลดนะครับลดความเครียดหรือเพิ่มความทนทานต่อความเครียดในสัตว์น้ำนั่นเองซึ่งแน่นอนความเครียดมักเกิดจากอะไรครับความหนาแน่นนะครับหรือสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปก็จะมีนักวิชาการหลายท่านนะครับออกมาแนะนำว่าถ้าในช่วงที่มีความเครียดนะครับอากาศเปลี่ยนอาจจะมีการเสริมวิตามินซี ซึ่งตรงนี้นะครับกลไกการทำงานเนี่ยก็นักวิจัยเขาสันนิษฐานว่าเขาพบว่าวิตามินซีเนี่ยมันไปช่วย นะครับชะลอลดการสร้างฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความเครียดนั่นเองนะครับ และข้อต่อมานะครับเป็นข้อสำคัญเลยของการให้วิตามินซีก็คือ แน่นอนนะครับช่วยต้านนะครับเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระซึ่งอนุมูลอิสระคืออะไรนะครับ ให้ขออธิบายแบบนี้นะฮะ แน่นอนขอยกตัวอย่างระบบภูมิคุ้มกันแล้วกันนะครับซึ่งการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยเซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยเวลาไปต่อต้านสิ่งแปลกปลอมกำจัดเชื้อโรคแน่นอนเมื่อมีการทำงานเขาก็จะมีการขับของเสียออกมานะครับ ใช่ไหมครับเหมือนเหมือนรถยนต์เวลาเราวิ่งไปก็จะมีการขับของเสียออกมาถูกไหมครับซึ่งของเสียเหล่านั้นเนี่ยพูดง่ายๆพวกนี้แหละมันคือสารอนุมูลอิสระ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยในร่างกายเนี่ยมันก็มีกลไกการกำจัดพวกของเสียเหล่านี้อยู่แล้วนะครับแต่ ในหลายครั้งมันก็ไม่เพียงพอซึ่งสารอนุมูลอิสระพวกนี้นะครับ เวลามันสร้างออกมาจากเซลล์ที่มีการทำงานเยอะๆนะครับการ การผลิตออกมาเยอะๆเนี่ยมันก็ทำลายเนื้อเยื่อนะครับส่งผลเสียกับร่างกายโดยตรงซึ่งแน่นอนเจ้าวิตามินซีนะครับ มันมีคุณสมบัติ ทางเคมีบางอย่างนะครับที่จะช่วย เข้าไปกำจัดหรือไปทำลายพวกสารอนุมูลอิสระเหล่านี้นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละนะครับ ตรงนี้จัดว่าเป็นกลไกหลักเลยที่วิตามินซีเนี่ยช่วยให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายนั่นเองนะครับ แล้วถามว่าถ้าขาดวิตามินซีเป็นอย่างไรนะครับในคน ก็จะเคยเรียนมาตอนสมัยเด็กๆใช่ไหมครับขาดวิตามินซีก็จะเป็นโรคเลือดออกทำไรฟันอะไรอย่างนี้ นะครับในสัตว์น้ำก็มีรายงานเหมือนกันว่าภาวะขาดวิตามินซีก็ทำให้เกิดความผิดปกติของร่างกายเช่นกันนะครับ ในปลานิลก็มีรายงานนะครับเช่นการขาดวิตามินซีพบโครงสร้างของร่างกายผิดปกตินะครับ กระดูกคดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าพบมีจุดเลือดออกตามอวัยวะต่างๆตัวช้านะครับอันนี้ก็มีมีรายงานนะครับในการทดลองที่เขา ไม่ให้วิตามินซีในสัตว์น้ำเลยนะครับขาดวิตามินซีนั่นเอง เอาละครับ โดยสรุปทั่วๆไปนะครับวิตามินซีก็เป็นสารอินทรีย์ชนิดหนึ่งที่ สัตว์น้ำหรือคนเราต้องการในปริมาณนะครับเล็กน้อยเพื่อที่จะให้ร่างกายทำงานได้อย่างปกตินะครับซึ่งคุณสมบัติของวิตามินซีนะครับหลักๆก็คือแน่นอนต้านอนุมูลอิสระนะครับและช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันอีกด้วย แล้วก็ช่วยทำให้นะครับสัตว์น้ำทนทานต่อความเครียด ได้มากขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวิตามินซีในรูปแบบบางรูปแบบก็ไม่ค่อยทนทานต่อแสงและความร้อนนะครับฉะนั้นการใช้วิตามินซีหรือการเก็บรักษาการเลือกซื้อนะครับก็ต้องระมัดระวังในส่วนนี้นั่นเองนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เราพบกันในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ